สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ มาดูวิธีแก้ไข Windows สิบ เสียงดังไม่เท่ากันทุกแอปนะครับ บางครั้งดังบ้าง เบาบ้าง บางทีเปิด YouTube สุดแล้วก็ยังเบาอยู่ มีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ ปกติแล้ว Windows สิบ จะแยก Volume ตามโปรแกรมตามแอปพลิเคชันนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ด้านล่างที่เป็นรูปลำโพงนะครับ คลิกขวา Open Volume Mixer นะครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นแอปต่างๆ ที่เปิดอยู่โชว์เป็น volume แบบนี้ ลองสังเกตดูไหมครับ ตัวนี้ที่คุณเห็นจะเป็นโคมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาแล้วยังไม่ขึ้นให้ปิดตัว Volume Mixer แล้วเปิดใหม่นะครับ แล้วก็ปิดเปิดแอปใหม่ด้วยก็ได้ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยสถานะตอนนี้เปิด Spotify กับ Google Chrome อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะ
ของ Xiaomi
ถ้าเราเพิ่ม Volume ก็จะ
ไวห้าที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้
ดังสุดเลยแบบนี้นะครับของตัวเบราว์เซอร์นะ
มีในช่องไอทีประจำบ้านด้วยนะครับ มีรีวิวว่ามีอะไรบ้าง
เราสามารถเพิ่มความดังได้อีก
แต่ละตัวใช้ขันน็อตอะไรบ้างนะครับสำหรับน็อตของตัว
เนี่ยครับ
timer ตัวนี้จะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้เขาก็จะดันให้ตัว Master Volume ตัวเนี้ยขึ้นนะครับเราสามารถลดได้
น็อตทั้งหมด ห้าตัวครับก็ แกะออกมาทีละตัวหมุนไปเรื่อยๆครับ
ปกติ Master Volume ก็จะขึ้นอยู่กับเราเปิดตัว Windows นะครับก็จะเป็นตัวนี้
วงจรเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟจาก
Master Volume ก็จะ เป็นลักษณะของการคลิกครั้งเดียวก็จะขึ้น Master Volume ให้นะครับ
สองขา L และ N นะครับ นะครับลองดูก่อนว่า
หรือจะเป็นการใช้งานฟังก์ชันที่เป็นปุ่มฟังก์ชันแล้วกดเครื่องหมายบวกลบก็ได้นะครับบวก
จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็บริเวณของวงจรตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามตัว
นะครับประมาณนี้ สุดเลยนะครับ แต่ Volume ของตัว Google Chrome ยังไม่สุดนะ ตัวนี้ยังไม่สุด ถ้าเกิดเรา
หลังจากที่งัด
ปรับลดตัวนี้ลงมานะครับ แล้วเราเพิ่มตัวนี้
หลังจากที่งัดออกมาแล้ว
เพิ่มขึ้น
จะสามารถ
เนี่ยครับ มันจะมี volume อยู่ สาม ชุด
หน้าจอออกมาได้นะครับ
หนึ่งตัว Master ตัวนี้สุดแล้วแล้วก็ตัวของแอปตัวนี้
ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อนุ่มๆ แล้วก็
แล้วก็ตัวของคลิปอีกทีหนึ่งนี่นะครับ ประมาณนี้นะ สามารถที่จะปรับความเหมาะสมได้ ปกติผมชอบปรับตัวนี้ให้อยู่ประมาณกลางๆนะครับ เราก็
บริเวณที่เขาแสดงผล
หลังจากนั้นก็ปรับแอปขึ้นมานิดหน่อยแต่ตัว
ทั่วนะ
Master เนี่ยก็ปรับประมาณ
ที่สัมผัสกันเหมือนเดิมแล้วก็
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
บริเวณที่เป็น
ประมาณนี้นะครับ
ปุ่ม